คลิปนี้จะพาทุกคนเข้าไปที่ Wallet นะคะ หรือเว็บไซต์ของ Selection เนาะให้เรามาที่ Google Chrome เลยจ้า มา Google กันนะคะ Chrome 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 อยู่นี่จ้ะ ให้ทุกคนพิมพ์ www นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เห็นไหม www.selection2u.com จากนั้นให้เรามาจิ้มตรงนี้นะคะ จิ้มคนนี้เสร็จปุ๊บจะเห็นหน้าสวยๆขึ้นมานะจ๊ะเราจะมาที่ขีด จุดไข่ปลา3จุดตรงนี้นะคะ ไปที่จุดไข่ปลาให้เราเลื่อนมาค่ะ เพิ่มลงหน้าจอหลัก อันนี้วิธีการเพิ่ม เว็บไซต์ selection ลงหน้าจอหลักนะคะ ให้เรากดเพิ่มได้เลย ทีนี้เมื่อเรากดเพิ่มเรียบร้อยแล้ว เราจะออกจากหน้านี้นะคะออกไปหน้าจอหลักของเราเลย หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ เลื่อนดูเลื่อนดูนะคะ นี่มาแล้วค่ะตัว S นะคะ ตัว S อยู่ตรงนี้นะคะ เวลาเราจะเข้าระบบเราก็จิ้มที่นี่ได้เลยค่ะ แล้วก็มาที่ขีด3ขีดนะคะทีนี้ มาถ้าใครที่เพิ่งเข้าสู่ระบบใหม่ๆ ก็ไปที่เข้าสู่ระบบ ถ้าเป็นพี่น้องสปป.ลาว ให้เข้าสู่ระบบด้วยอีเมล รหัสผ่านนะคะ ต้องจำให้ได้เนาะอันนี้ของแม่ปานก็คือเคยเข้าแล้วก็จะมาที่ My Account นะคะ เห็นไหม วันนี้ลิงก์มาแล้ว เวลาเราจะเข้าลิงก์เราก็จิ้มไปที่นี่เลยค่ะ https/ ที่ตรงนี้นะคะจิ้มเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วเราต้องตั้งใจดูนะคะ ดูทีมผู้บริหารจนจบซูมนะแล้วเราได้รหัส เราก็จะมากรอกตรงนี้เห็นไหมคะกรอกโค้ดรับเพื่อรับดาว1ดาวตรงนี้ นะจ๊ะ โอเค ทีนี้เมื่อเรากดรับดาวเรียบร้อย แต่ต้องรอให้จบก่อนนะ ถ้าอยู่ไม่จบซูมเราก็จะไม่ได้รหัสนะคะ การที่เราจะเข้าลิงก์เราก็กดมาที่สีเขียวนี่เลยจ้าเข้าซูมกันแล้ว เน็ตต้องแรงนะทุกคน ใส่เลขนี่เลยค่ะ24680อยู่ละ24680ค่ะ เห็นไหมเข้ามาแล้ว ถ้าอยากให้ได้ยินเสียงดังนะคะ นะเสียงดังเราก็ต้องไปที่ Wi-Fi or Cellular Data ตรงนี้นะคะเนี่ย ให้เราเปิดกล้องแบบนี้นะคะแม่ปานจะแคปจอแล้วเด้ออย่างเงี้ย นี่ค่ะ เราต้องเปิดวิดีโอไว้นะคะ เปิดวิดีโอให้เห็นหน้าตาเนาะ ตอนนี้มีคนเข้าแล้วเห็นไหมมีคนเข้าเรียบร้อยละ เวลาเราจะออกจากไลฟ์เราก็มาตรงนี้นะคะ ตรงแถบสีแดงข้างบนเนาะจิ้มตรงนี้ มันจะมีขั้นตอนอยู่ไม่ยากนะคะ ทุกคนตอนนี้ให้ทุกคนเข้ารอรับข้อมูลจากทีมผู้บริหารได้เลยนะจ๊ะไปเข้าได้เลยจ้าแล้วเจอกันนะคะ